นึกถึงแต่องค์แม่องค์เทพองค์นู่นองค์นี้แต่ลืมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนจะไหว้องค์เทพก่อนจะไหว้องค์นู้นองค์นี้ศาลนู้นศาลนี้กุมงกุมารไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เรียบร้อยเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่าวันพระให้มันเรียบร้อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ฝั่งนู้นนะไอ้สัส มึงจับเขามาพอสมควรแล้วนะไอ้ห่าไอ้หนูคนเนี้ย มันร้ายแต่มันไม่ได้โมโหใครอะไรมากมายก่ายกองมันตั้งใจทำมาหาแดกหากินใช่ไหมเดี๋ยวเสียเชื่ออืมมองมาเจ้ากรรมนายเวร อยากได้อะไรลูก ว่ามาให้หนูคนนี้ทำอะไรให้ว่ามาพูดได้มึงพูดดันออกมาเลย ให้ถือ
เลยอะ
อะไรว่ามาฮะ
ไม่ทำบุญให้หนูเลย
ไม่ทำบุญให้หนูเลยใช่ไหม เอายังไงอยากได้บุญหรือให้มันถือศีลแปดให้ว่ามา เร็ว
แม่
อะไรนะ
หนูคิดถึงแม่แม่ไม่รักหนูเลย
อืมอ๋อรู้แล้วเพราะอะไรเพราะเพราะอะไรรู้แล้วนะครับ ไอ้หนู อยากได้อะไรถอยออกไปก่อนมาพูดจาตรงนี้ไม่ดีเดี๋ยวมาคุยกับตามาฝั่งนี้มาคุยกับตาอย่าเสียเชบเรียมายมายา เด็กน้อยหนูน้อยมานี่มานี่มาตำหนักตานี่มานี่มานี่เดี๋ยวมาคุยกันอยากได้อะไรมาเชียร์เชบเรียมายา ลืมตามาลูก จบผมรู้แล้ว คุณรู้ยัง รู้แล้วนะว่าเพราะอะไร เชิญองค์นะองค์ท่านที่อยู่ข้างในนะจุดเชบสื่อสารนะเชบเชบเรียมายามายาสวัสดีครับแม่เฮเซเชมายามายามาย ล่างติดขัดอะไรฝากบอกมาตรงนี้ได้เลยครับแม่เสี่ยวเชียว ไม่มีอะไรมากมายก่ายกองแต่อยากให้ล่างเนี่ย ทำอะไรเนี่ยนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาก่อนอย่าไปนึกถึงองค์เทพอะไรมากมายใช่ไหมครับ อืม นึกถึงแต่องค์แม่องค์เทพองค์นู่นองค์นี้แต่ลืมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนจะไหว้องค์เทพก่อนจะไหว้องค์นู้นองค์นี้ศาลนู้นศาลนี้กุมงกุมารไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เรียบร้อยเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่าวันพระให้มันเรียบร้อยไม่ไหว้พระสงฆ์แล้วทุกอย่างทุกอย่างมันจะเจริญได้อย่างไรใช่ไหมครับแม่ เสียเชื่อบริยาบยาเสียเชื่อ ขอให้องค์แม่นะครับมีบารมีคู่กับร่างสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ ให้ร่างครับกินดีอยู่ดีมีแหงนะครับผมอย่าเสียเชื่อบริยาเสียบยา ผมปู่ขุนหารขุนศรีขอคารวะพระองค์พระแม่ลักษมีครับอย่าเสียเชื่อไม่อย่ามา